ด่านตำรวจเขาก็จะถอยกลับ ปรากฏร้อยเวร20แล้วก็ไปบล็อกไว้ มันก็เลยบังคับให้เข้าด่าน แต่ด่านตำรวจนั้นก็เป็นด่านลักษณะว่าบีบเส้นทางจากหลายเลนมาเหลือเลนเดียว แต่เอาอะไรบีบครับ กลวยยางครับ ถามว่ากลวยยางบังคับรถได้ไหมครับ มันบังคับแบบคนดีๆนะฮะที่ไปในเส้นทาง แต่คนไม่ดีมันก็เบียดกลวยยางไป มันก็เบียดกลวยยางล้มไป แล้วก็ยิงตำรวจ แล้วก็หนีไปโดน ตำรวจล้อมจับที่ปากช่อง ก็มันหนีไปไหนเอาคนมันแถวนี้มันก็มีพื้นเพแถวนี้ ค้าขายยาอยู่แถวเนี้ยปากช่องสีคิ้ว มันก็ไปโดนบล็อกจับ แล้วก็ต่อสู้ก็วิสามัญกันไป อย่างที่เป็นข่าวไปแล้ว ถามว่าตรงนี้นะครับ เคสง่ายๆอย่างเนี้ย เขาเรียกว่าเดินชนตอ นะคิดประมาทตัวเองนะฮะ ไม่มีรถสเก้าหน้าครับ เพราะเขาคิดว่าคนในย่านของเขาเอง เขาคนแถวๆสีคิ้ว เรื่องนี้มันน่าจะซอกแซกซอกแซกได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่คิดว่าตำรวจเราจะบีบขนาดนั้น เพราะถ้าเกิดเจอตำรวจที่รู้จักก็จะทักทายกัน เฮ้ยไปไหนมา ตำรวจเห็นคนบ้านเดียวกัน อ้าวไปผ่าน แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ฮะ ไม่สอบพิรุธให้เห็นก่อนว่าถอยหนี ถอยหนี ร้อยเวรเลยบอก ประกบให้เข้าด่าน ก็เลยต้องแหกด่านไป ถ้าเกิดเป็นวิ่งปกติมานะครับ เพราะไอ้ตำรวจที่โดนยิงก็คนบ้านเดียวกันครับ ตำรวจที่คนยิงกับไอ้คนที่คนยิงก็คนแถวบ้านเดียวกัน รู้จักกัน ถ้าเกิดไปเจอกันแล้วเนี่ย มันน่าจะทักกันได้ครับ แต่ปรากฏว่าไอ้คนร้ายมันยิงก่อน มันคงไม่ได้รู้ว่าไอ้คนนี้คนบ้านเดียวกัน น่าจะเป็นอย่างนั้น นะมันก็เลยกลายเป็นปัญหานะครับ ฉะนั้นถามว่าตรงนี้ถามว่ายาเยอะไหมก็ไม่เยอะครับ มันไปรับมาทีละเล็กละน้อย จากชายแดนก็มาแบ่งขายเพื่อหารายได้ จากคนที่แค่เป็นคนเสพ แต่ก่อนเป็นคนเสพนะครับ แล้วก็พัฒนาตัวเองเป็นผู้ค้ารายย่อย แล้วก็ขยับมาเรื่อยๆก็จากรายย่อย 5 เมตร 10 เมตรก็ราย 100 เมตร 200 เมตร ต่อไป